เหลือแค่วิธีเดียวเท่านั้น ต้องกำราบ ดี อี เอ็ม
ไม่นึกเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุรุมิ
คุรุมิพูดถึงทูตต้นกำเนิด
บอกคุณชิโด้กับคุณโคโทริถึงการโจมตีของ ดี อี เอ็ม แล้วสินะคะ มิคาเอลของมุคุนะดีที่สุด เข้าใจจากใจจริงเลยค่ะ ตัวฉัน
บุกมาแล้วเหรอผู้ใช้เวทมนต์
ขอโทษด้วย ต้องจัดการเวสคอตกับเอ็นเลนพวกเราถึงจะชนะ
น่าเสียดายนะที่มีอัจฉริยะอย่างนี้ งั้นก็จะบอกว่าคุรุมิช่วยชีวิตชินโรมา สองร้อยสี่ ครั้งเหรอ
ถ้าทำสิ่งหนึ่งซ้ำไปซ้ำมามันจะทำให้จิตวิญญาณเหนื่อยล้า
เตรียมตัวไว้นะ My Honey